สวัสดีค่ะบิวตี้ บิวตี้คะ เราไปแอบดูว่าป๊าป๊าหนูทำอะไรลูกไป พี่บ่าวไปดูป๊าป๊าทำอะไร ป๊าป๊าทำงาน เบาๆ อะไร ป๊าป๊ามาอาบแดดทำงานไปด้วยนะคะ Work from home ป๊าป๊าทำอะไรครับ ป๊าป๊าทำอะไรครับ อ้วนเรียกร้องความสนใจ อ้วนนอนเฝ้า นี่คือบริการดเบอร์หนึ่งนะคะ บอดี้การ์ดเบอร์หนึ่ง เวลาป๊าป๊า ลงมาทำงานที่สวน ก็จะมานอนเฝ้าอย่างเงี้ยค่ะ รักป๊าป๊ามากๆเลยอ้วนน่ะ ป๊าป๊างานยุ่ง ป๊าป๊าก็คอยแอบมองอ้วนตลอด คอยลูบหัว แอบดูแอบดูกัน เดียก็จะไม่รบกวน คุณสามีนะคะ เพราะว่าเวลาทำงานก็คือทำงานค่ะ อ้วนก็ไม่กวนค่ะ แต่อ้วนจะรักป๊าป๊ามาก เฝ้า เป็นห่วงป๊าป๊า ไปดูอ้วนกัน ก็อ้วนรักป๊าป๊านี่ครับแม่ อ้วนจะเป็นบอดี้การ์ดอ้วนจะคุม เผื่อมีตัวอะไรสัตว์ประหลาดมา อ้วนจะจัดการ เขาจะอยู่อย่างนี้ค่ะ อยู่จนกว่าป๊าป๊าจะกลับขึ้นบ้าน กลับขึ้นห้องทำงาน อ้วนก็จะอยู่เฝ้าอย่างเงี้ย แล้วสุดสวยอยู่ไหน สุดสวยก็จะเฝ้าหน้าบ้านให้นะคะ สุดสวยก็จะเฝ้าหน้าบ้านให้ เผื่อมีใครผ่าน ก็จะส่งสัญญาณให้กับไอ้อ้วนนะคะ เนี่ยมีความเป็นส่วนตัวสูงมากเลยแม่ถ่ายอะไรอ่ะแม่คะแม่ถ่ายอะไรอ่ะวันนี้หนูต้องการความเป็นส่วนตัวไปแอบดูพี่บ่าวต่อ ไปแอบดูพี่บ่าวต่อ พี่บ่าวว่าอ๋อขอมาหาอะไรกินก่อนนิดนึงต้นหม่อนเจ้าประจำ ต้นหม่อนเหมือนเป็นต้นไม้สมุนไพรของเขาเลยนะคะพอกินเสร็จเดี๋ยวก็ไปเฝ้าแดดดี้ต่อ
เมื่อโลกการถ่ายภาพเปลี่ยนไป เราคือหนึ่งใน
อ้วนก็จะสลับมาเฝ้าหน้าบ้านด้วย อ้วนรู้สึกยังไงคะ อ้วนคิดถึง Daddy ใช่ไหมอ้วนไปคอยดูแลความปลอดภัยให้ Daddy ใช่ไหมคะ อ้วนรัก Daddy แค่ไหนอ้าวทำไมขาเหลือขาเดียวล่ะคะข้างหน้า ขาหายไปไหนคะ ขาลูกหายไปไหนครับอ้วน ขอขาได้ไหม I love you. I love you. I love you บ่าว ใครวะ ใครว่าผ่านมาขับมอเตอร์ไซค์อะใครอะ โอ้อ้วนจะอาบแดด แดดออก อย่ากวนอ้วนนะแม่ อ้วนจะอาบแดด บ๊ายบายสิลูก บ๊ายบาย ฝากกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ครอบครัวอ้วนนะครับ ขอบคุณครับ